ไม้กลายเป็นหินนะคะ ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านน้อยพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆกันที่ม่อนหมอกตะวันค่ะ และยังพาไปดูสายหมอกที่สวยงามสดใสยามเช้านะคะ กางเต็นท์นอนบนหลังคารถกันด้วยอุณหภูมิ 17 องศาฟินๆ ไปเล่นน้ำตกสวยงามธรรมชาติยังดิบๆอยู่เลยนะคะ ที่น้ำตกป่าหวายค่ะไปชมโค้งเท่ๆกันนะคะ
เล่นสวยมากๆเลยนะ
ที่ โค้ง 33 ทำอาหารเช้าง่ายๆแต่อร่อยฟินกันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไปแช่น้ำแร่ น้ำแร่ธรรมชาติแม่กาสาค่ะ ที่สำคัญแช่ฟรีสไตล์ญี่ปุ่นในถังไม้โอ๊คไปรับชมคลิปกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงบ่อน้ำพุร้อนโป่งคำรามแล้วนะคะ เขาบอกว่าอีกประมาณ 5 กิโลก็ถึงค่ะ
อโรคยาสารโป่งคำราม หรือบ่อน้ำแร่โป่งคำราม ตั้งอยู่ที่บ้านน้ำดิบ ตำบลแม่กาสา จังหวัดตากค่ะ ที่นี่นะคะ มีสายธารน้ำร้อนที่เกิดเองธรรมชาติ เป็นสถานที่บำบัดรักษาโรคค่ะ การแช่น้ำร้อนช่วยผ่อนคลาย และที่นี่ยังให้บริการแช่น้ำแร่ฟรีด้วยค่ะ
2 ชุดค่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายใช่ ชุดละ 40 บาทค่ะ 2 ชุด
ผู้ชายนี่จะเอาผ้าขาวม้าหรือกางเกงคะ
หลังจากที่เราเข้ามาด้านในนะคะ เราก็ชำระค่าเช่าผ้านะคะ ตะกร้าหนึ่ง40 บาท มีกางเกงแล้วก็มีผ้าขนหนูค่ะ ผู้หญิงฝั่งนี้ ส่วนผู้ชายฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวแยกกันเลย
จุดเด่นของน้ำแร่โป่งคำราม คือเป็นน้ำพุร้อนที่มีอุณหภูมิประมาณ 60 องศาเซลเซียส ปราศจากกรดและกลิ่นกำมะถัน จากการวิจัยยังพบว่าเป็นน้ำแร่ที่ดีต่อสุขภาพ เพราะมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม แมกนีเซียม คนที่เป็นสิวฝ้า อัมพฤกษ์ อัมพาต เป็นโรคปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกตามร่างกายโรคผิวหนัง โดยเฉพาะสะเก็ดเงินนะคะสามารถมาแช่น้ำร้อนเพื่อรักษาเฉพาะโรคได้เลยค่ะ ที่นี่แยกเป็นฝั่งชายกับฝั่งหญิง
ก็แนะนำนะคะ ให้ล้างตัวก่อนนะคะ แล้วก็แช่ไม่เกิน 20 นาทีค่ะ ควรอาบน้ำเย็นให้รูขุมขนเปิดนะคะ แล้วก็คนที่มีความดันโลหิตนะคะ ไม่ควรแช่เกิน 10 นาทีค่ะ สดชื่น <laughs> ผ้าถุงโป่งเชียว <laughs>
ความพิเศษของการแช่น้ำแร่ที่นี่นะคะ คือการแช่ออนเซ็นในถังไม้โอ๊กแบบญี่ปุ่นซึ่งเก๋สุดๆเลยค่ะ และที่นี่ยังจัดเรียงไว้ในการนอนแช่น้ำแร่อย่างสบายตัวเป็นล็อกๆเลยนะคะ ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่นสะอาดสะอ้านค่ะ โดยแยกชายหญิงอย่างชัดเจนนะคะ
แช่น้ำแร่ร้อนไปประมาณ 20 นาทีตัวเบามากเลยค่ะ เหงื่อออกเต็มเลยรู้สึกว่าผิวดีขึ้นค่ะเนี่ยลื่นไปหมดเลย ที่ไปเดินขึ้นเขามา 2 วันรู้สึกเส้นคลายหมดเลยค่ะไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อค่ะ สำหรับที่บ่อน้ำร้อนโป่งคำรามนี่นะคะ เป็นการแช่น้ำร้อนที่ฟรีค่ะ ถ้าใครเตรียมผ้าขนหนูมา แล้วก็เตรียมกางเกงหรือว่าเสื้อที่จะมาลงแช่นะคะ เป็นของตัวเองเลย ก็ไม่ต้องจ่ายเงินค่ะ แต่ถ้าใครมีน้ำใจอยากจะหยอดกล่องตรงนั้นก็สามารถหยอดได้เลยนะคะ หรือว่าจะเช่าผ้าเขาชิ้นละ 20 บาทเลือกเอาว่าจะเอาเป็นผ้าถุงกางเกงหรือว่า ผ้าขนหนูค่ะ ก็เหมือนเป็นการช่วยเหลือชุมชนที่เรามาใช้บริการนะคะ ค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองผิวดีขึ้นและที่ไปเดินบนภูเขาคลายเส้นดีมากค่ะ งั้นขอตัวเดินทางก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:40 นาทีนะคะ แสงกำลังจะหมดแล้วค่ะ ไปม่อนหมอกตะวันนะคะ ให้เลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะคะ ม่อนหมอกตะวันเลี้ยวซ้ายน้ำตกป่าหวายให้ตรงไปนะคะ ทางขึ้นตรงนี้เลยค่ะ
ม่อนหมอกตะวันอยู่ที่ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ด้านบนเป็นพื้นที่ของชาวเขาที่ใช้ทำเกษตร มีพื้นที่ทั้งหมดรวม 50 ไร่ ความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,100 เมตร
นี้เราก็มาถึงที่ม่อนหมอกตะวันแล้วนะคะ ขึ้นมาประมาณ 6:30ค่ะ แสงใกล้หมดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนนะคะ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste. And I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 5:28 น. 16 องศาค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ตอนนี้อากาศเย็นสบายนะคะ อยู่ที่ 15 องศาตอนเช้าค่ะ เรากำลังต้มน้ำชงกาแฟกันนะคะ ท่ามกลางแสงพระอาทิตย์ที่เขากำลังจะขึ้นเป็นสีแดงๆอยู่ที่ขอบฟ้าค่ะ
ตอนนี้แสงก็กำลังสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เลย ว้าว แสงสวยมากจริงๆ เป็นแสงเป็นช่องช่องส่องลงมายังเขาเลยนะคะ สวยมากเลย ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 8 โมงแล้วค่ะ แต่หมอกที่นี่ก็ยังเห็นแบบจางๆอยู่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูหมอกกันนะคะ
Doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind.
ชงกาแฟร้อนๆทานก่อนนะคะ วันนี้เราจะปิ้งขนมปังทานง่ายๆ แล้วก็จะเดินทางกันค่ะ
Wow.
อาหารของ จะปิ้งสวยๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางออกจากที่ม่อนหมอกตะวันค่ะ ที่นี่ไม่เหมาะสำหรับอยู่กลางวันนะคะ เพราะว่าไม่มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ร้อนมากๆด้วยค่ะ และตอนนี้เราก็เก็บ รถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะออกเดินทางกันค่ะ ลาก่อนนะคะ ม่อนหมอกตะวัน
นี่นะคะลานกางเต็นท์ที่เรามา กางเต็นท์นอนที่นี่ค่ะ เราก็จะไปแวะกันที่น้ำตกป่าหวายซึ่งห่างจากที่นี่ โดยประมาณ 4 กิโลใช้เวลาเดินทาง 11 นาทีค่ะ
เราลงมาจากม่อนหมอกตะวันแล้วนะคะ ตอน 10 โมงค่ะ และตอนนี้นะคะเราเลี้ยวออกมาทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็จะเจอ น้ำตกค่ะ น้ำตกป่าหวายนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกป่าหวายแล้วนะคะ ออกมาจากทางม่อนหมอกตะวันเลี้ยวซ้ายมาแค่ 2 กิโล รถจอดใกล้ๆค่ะ แล้วก็เดินลงน้ำตกได้เลย ว้าว น้ำตกอยู่สุดบันไดเลยค่ะ น้ำตกอยู่สุดบันไดเลยค่ะ มองเห็นเลย โห เป็นน้ำตกที่ลงมาเที่ยวง่ายมากๆเลยค่ะ ว้าว
น้ำตกป่าหวายอยู่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนะคะ ที่นี่มีความสวยงามเป็นธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ค่ะ น้ำไหลตลอดทั้งปีที่นี่มีชั้นน้ำตกมากกว่า 100 ชั้น ความสวยงามจัดเรียงลำดับของหินแต่ละชั้น สภาพป่าบริเวณน้ำตกสมบูรณ์มากๆ มีต้นไม้ตั้งแต่ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ค่ะ
จะลงน้ำตกแล้วนะคะ ว้าว น้ำเย็นมากเลย สวยมาก เย้
บริเวณนี้ที่อยู่รอบๆน้ำตกจะมีต้นหวายอยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าน้ำตกป่าหวายค่ะ จากการที่เราสังเกตต้นไม้ที่นี่ใหญ่มากเลยนะคะ สภาพป่าสมบูรณ์มาก ถ้าใครชอบแนวธรรมชาติแนะนำที่นี่เลยค่ะ รับรองว่ามาแล้วจะติดใจ รู้สึกฟินเหมือนเราค่ะ และที่สำคัญจอดรถปุ๊บก็ถึงน้ำตกปั๊บเลยค่ะ จะมีน้ำตกกี่ที่ในประเทศไทยที่ไม่ต้องเดินเข้าไปค่ะ เราชอบที่นี่สุดๆเลยค่ะ
และนี่ก็คือน้ำตกป่าหวายนะคะ เป็นน้ำตกที่เข้ามาเที่ยวได้ง่ายมากเลยค่ะ ลานจอดรถอยู่ด้านบนนะคะ เดินลงมาก็เป็นน้ำตกเลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วสวยงามมากๆ เป็นธรรมชาติอยู่แบบสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ต้นไม้สูงมากนะคะ สามารถที่จะมาเที่ยวในช่วงเวลาเที่ยงตอนที่เรามานี่ก็ได้นะคะ ไม่ร้อนค่ะ ร่มรื่น ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ บ้านน้อยพาเที่ยวค่ะ มาติดตามดูว่าบ้านน้อยพาเที่ยวจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์ กด Subscribe ติดตามคลิปบ้านน้อยพาเที่ยวไว้ด้วยนะคะ
จากนี้เราก็ไปที่โค้ง 33 ค่ะ ห่างจากน้ำตก 55 นาทีนะคะ 49 กิโลค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโค้ง 33 บ้านแม่โกนเกณฑ์แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นโค้งที่ตอนนี้นะคะกำลังนิยมกันมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโค้งเท่าไหร่เนี่ย33
ที่จังหวัด
ตาก
ค่ะ ดูด้านล่างนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไปมาที่ตากต้องมาแวะที่โค้ง 33 ค่ะ เป็นหมายเลขที่สวยมากๆเลยนะคะ ถนนสวยค่ะ ลองชมไปด้านล่างนะคะ มองไปไกลๆค่ะ
หลังจากที่เราถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะคะ เราก็มาขับรถเล่นในบริเวณโค้ง 33 ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ เป็นโค้งที่สวยมากเลย แต่แนะนำนะคะว่าจะให้สวยที่สุดนะคะ ต้องมาช่วงที่เป็นฤดูฝนค่ะ สองข้างทางจะเขียวนะคะ ไปด้วยหญ้า แล้วก็เป็นทุ่งข้าวโพดค่ะ ที่เรามานี่เขาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเข้าหน้าแล้งแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นสีเหลืองทองค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หลังจากนี้เราก็เดินทางเข้าเมืองตากกันค่ะ ระยะทาง 132 กิโลค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ
ตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันนะคะ หลังจากที่เราออกมาจากโค้ง 33 ค่ะ เรามาถึงจังหวัดตากแล้วนะคะ เติม E20 1,000 บาทค่ะ ตอนนี้เราเติมครั้งที่ 4 แล้วใช่ไหมคะ เติมครั้งที่ 4 แล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติ ดอยสอยมาลัยค่ะ เป็นชื่อเก่านะคะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วค่ะ เป็นอุทยานไม้กลายเป็นหินค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยนะคะ
อุทยานแห่งชาติไม้กลายเป็นหิน ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมากติดถนนใหญ่เลยนะคะ เลี้ยวเข้ามาก็เจอเลยค่ะ
บริการนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราไปปั๊มตากันค่ะ ขออนุญาตปั๊มตาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ว่านี่ไงฟอสซิลไม้กลายเป็นหินค่ะ เป็นฟอสซิล อันนี้คือไม้นะคะ แต่กลายเป็นหินแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่าง สามารถหยิบจับสัมผัสได้
ไม้กลายเป็นหินจัดเป็นฟอสซิลชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดจากที่ซากต้นไม้ถูกแทนที่ด้วยน้ำบาดาลและสารละลายของซิลิก้าจะเกิดการตกตะกอนอย่างช้าๆ แทนที่โมเลกุลจึงกลายเป็นหินในที่สุดค่ะ
นี่เลยจะให้ดู ว้า เราเก็บเวลอีกหนึ่งอุทยานแล้วนะคะ อยู่ตากนี่เราได้ไป3แล้วค่ะ 3 อุทยานแล้ว ถ้าใครจอดรถแล้วอยากเข้าห้องน้ำก่อนขึ้นไปข้างบนก็จะมีห้องน้ำกับสวัสดิการนะคะ เป็นไว้ซื้อเครื่องดื่ม ทานอาหาร ไม่รู้เราจะทานข้าวที่สวัสดิการไปเลยไหม นี่เลยค่ะ โอ้ เขาทำหลังคาครอบไว้อย่างดีมากเลย ป้องกันมูลนกนะคะ เพราะมูลนกเป็นกรดค่ะ ทำให้ไม้กลายเป็นหินไม่ต้องเสียหายเยอะค่ะ
ไม้กลายเป็นหินนะคะ ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
นี่เลยนะคะ มีความยาวถึง 69.70 เมตรนะคะ กว้าง 1.8 เมตรนะคะ ลักษณะค่ะ คล้ายกับไม้ทองบึ้งนะคะ ต้นไม้ปัจจุบันสกุลนี้จะพบที่ป่าดิบชื้นบริเวณชายแดนไทยและมาเลเซียเกาะบอร์เนียวและอินโดนีเซียนะคะ อายุของฟอสซิล มากกว่า 120,000 ปีค่ะ ซึ่งยาวมากๆ
ชื้นบริเวณชายแดนไทย
พี่เขาครอบอะไรไว้อะ
ม
ไอ้ขาวๆอะ
ลนก
อ๋อเหรอ
กันมูลนก
นกมันมาอาศัยอยู่บนหลังคาเหรอ
ใช่
อุทยานแห่งชาติไม้กลายเป็นหินได้ลงกินเนสบุ๊กนะคะว่ามีไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งเป็นที่น่าภาคภูมิใจมากๆของประเทศไทยเรานะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเดียวที่เป็นธรรมชาติที่สามารถทำลายสถิติโลกค่ะ ใครอยู่ใกล้หรือว่าแวะมาตากต้องมาเที่ยวที่นี่ให้ได้เลยนะคะ
ฟอสซิลที่เป็นไม้กลายเป็นหินนะคะ แบบยาวมาก นี่ค่ะ ไม้กลายเป็นหินต้นที่2นะคะ มีความยาว 31 เมตร กว้าง 0.5 เมตรค่ะ ลักษณะใกล้เคียงกับไม้มะค่าโมงนะคะ ปัจจุบันไม้ชนิดนี้พบในประเทศไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนามค่ะ และบริเวณป่าดิบแล้ง ป่าเต็งรังนะคะ สันนิษฐานว่าไม้ต้นนี้นะคะ 120,000 ปีค่ะ เราขึ้นไปชมด้านบนกันนะคะ อันนี้เป็นต้นที่2นะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ต้นไม้กลายเป็นหินต้นที่3ค่ะ โห ต้นนี้ <laughs> ยาวกว่าต้นเมื่อกี้ 1 เมตรค่ะ ต้นนี้อยู่ที่ 32.4 นะคะ แต่ต้นใหญ่กว่ากว้าง 2.1 เมตรเลยค่ะ
เราพาเดินชมทั้งหมด 3 ต้นนะคะ แต่ที่นี่มีไม้กลายเป็นหินถึง 7 ต้นด้วยกันค่ะ ใครมีเวลาเดินศึกษาธรรมชาตินะคะ แวะมาที่ตากอย่าลืมมาชมธรรมชาติ unseen แห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ หาดูยากมาก ถึงเวลาต้องกลับกันแล้วค่ะ เย็นแล้ว วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ เช้าๆค่ะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ม่อนหมอกตะวันนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลย และยังไปเล่นน้ำตกเย็นๆนะคะ ที่น้ำตกป่าหวายค่ะ ไปโค้งเท่ๆ โค้ง 33 ค่ะ และ Unseen Thailand ของเรานะคะ หนึ่งเดียวในโลกค่ะ นี่เลยนะคะ อุทยานแห่งชาติ ไม้กลายเป็นหินเข้าฟรีด้วยนะคะ เพราะอยู่ในช่วงระหว่างเป็นอุทยานเตรียมการอยู่ค่ะ ขอขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ